บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตลาดไทยอีสาน ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับ มื้อแลงงานอยู่บ้าน บ้านขาเมืองเพียครับ อำเภอกุดจับ
มาแต่หนองคายจ้ะ
แม่หน่อยเป็นมือกลองครับมื้อนี้
ไปทางไหนละบัด
ไปไล่เขาเขาอยู่วะ
ซื้อแต่พวกเครื่องต้มยำก็พอแล้ว
เออ การตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ใบกรูดแล้วก็ต้นหอมซี่หอมหยังมันเนี่ยล่ะ
ครับ คนละทางออกคนละพักไร
ย่างไปทางนี้ก็ได้
มาแต่หนองคายครับ ไปเป็นกุดจับ หนึ่ง สอง ครับ ขอบคุณครับ
แหมอุ๋งอิงเป็นนี่เพชรบ้าน
เอาอะไรไม่รู้ลงหมูไหมให้คนละหัวไปแล้วอุ้มเอา
แม่ยิ่งยกของไปที่เวียนกินยังไงเนาะ
เอาน้ำเพียไหมเนี่ยเอาอะไรให้หัวหนึ่งแล้วอุ้มเลยแล้วเอาไหม ไปให้ย่าไป
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับหลายครับ
ไม่ได้พุ่ม
ครับ
ไปใส่กับที่สารนั่น
เดี๋ยวจะพอเลยครับ
เออเดี๋ยวพอเรื่อยอยู่เดี๋ยวเบิ้งอยู่
ครับ
ดูไม่ไหว เอาไหมหัวหมูไหม ยายให้เอาไหมเนี่ย
เพิ่นสิยกหัวหมูให้เว้ย
ไม่เขาก็
เออนี่พวงไข่
ไข่
อันนี้ก็ต้มยำได้เด้
แต่อันนี้เด้
ไม่เป็นไรอันนั้นไปใส่ตู้เย็นไว้
ผัดเผ็ดได้แล้ว
เออเอาตัวนี้นำ
ไม่มีผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดพวงไข่ เมนู เช้านี้ ครับสวัสดีครับ
แม่นุชถ่ายรูปน้ำแน่
แม่หน่อย
แต่อยู่ใน
ถ่ายรูปน้ำเพิ่นเนี่ย
ไม่ได้เจอตัวเป็นๆนักเรียน
เอาได้
พอเอฟซี
กินซี่ได้นี่ตัวโยงเลย ได้ละ บอกลงพอแล้ว เจ้าคู่ไปนั่งเนี่ย เดี๋ยวก็บอกไปแล้ว
อันนี้มันเป็นไก่เหนียวบ่ครับ บ่
ใครได้อีกบ่ละพ่อเอกกันเนี่ย
จังหวะนี่แหละ
บ่เอ็ดดี้ไทยหนึ่งไก่หวานติดเลี้ยงไหม เงือไหลเมื่อพ่อเอกกับต้มอึ้งกับติด เอาถุงซ่อนหน่อยนะ
ย่านอยู่เด้อนี่ ถ่ายติดไก่นี่
อืม
ได้ค่ะถ่ายไหมคะ
นะครับ นนท์ครับ ครับสวัสดีครับ พ่อโจอยู่กรุงเทพครับ
พ่อนนท์
กุนเชียง
บาสบ่เป็นคุณเชียงหรอกเนี่ยคุณเชียง
<laughs> คือยาวเด้อ เพิ่นถ่ายรูป
ขอจี้เป็นบ่ ขอจี้
นี่มันไปเฮี้ยงคือไทยให้
ไปกับน้องบอสของไทยเห็นไหม
น้องไทยแน่พอหนูไทยน้องทอง น้องไทยกับน้องไทย
มาเพราะว่ารถรถรถ ขอบคุณครับ
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
ได้ครับ
ของกินหลายอย่างครับมื้อนี้ ย่างบ่สุดเลยครับ ตลาด
ตลาดใหญ่เท่เนาะครับ
ตลาดไทยอีสาน
หนึ่ง หนึ่งสอง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เอ้าสั่งหยังนี่
แม่บีกินหยังบุนี่
เพื่อนเนี่ย เท่าไหร่ครับ
ขอจี้
วันนี้ได้ตัวใดเนาะน้องเอง
ต้องถามไอคิวไอคิวบอกแม่น
ตัวนี้นะ เด็กตัวนี้นะ
เอาถ่ายแล้วบอก ได้ถ่ายหรือยังอะลูกกับเท้า
คือเครื่องต้มยำนี่แหละ บ่นี่นี่สุดสุดเลย นี่นี่ชุดนี่พอเลย
นี่เป็นชุดลาบจ้ะนี่มีแต่ต้นหอมกับผักชีอันนี้มีปีมีแหน
ซื้อสามสาม
เอาชุดนี้ดีกว่ามั้ย
อันนี้เด็กอันอันนี้เขาผัดเผ็ดเขาใส่ยัง
ก็ใส่ใบกะเพราติ นี่เด้ใบกะเพรา
โอ้กะเพรากะเพราได้แล้วมันบ่ได้ไป
ซื้อใหม่ก็ได้ บักนาวบ่มีซื้อซื้อบักนาวเนาะ
พริกพริกแดงกันเนี่ยเอากะเพราเลยครับ
นี่บ่หมักดาว
บ่บ่
เขากับละห้าบาท
ใส่อีหยังอีก
แค่นี้แหละ
พริกไทยอ่อนยังบ่ได้ใส่บ่
มันบ่มีติล่ะถ้ามีก็ดีแหละ
ไม่มีนะน้องเดี๋ยวให้เขาตักให้ใหม่ก็ได้
ถามแม่ค้าบ่
มีเนาะอยู่เนาะ
ตักมะนาวให้น้องขึ้นโลใหม่
ตลาดใหญ่อีหลีครับมื้อนี้ย่างบ่สุดครับย่างน้อยๆ
ไปงานไก่
ประมาณสิบกว่าโลมั้งสิบกว่าโลมื้อแลงครับอย่าลืมพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ บ้านข่าตำบลเมืองเพีย
แม่ขอได้ลูกแม่แม่ลูกสวัสดี
อำเภอกุดจับ
อันนี้นี่
จังหวัดอุดรครับ
ขายร้านก็พักนี่หันมานี่นี่นี่ไอ้
ไหนกล้องที่ไหนครับ
มานี่มานี่กล้องมานี่ค่ะร้านค่ะอ๋อแม่เราอยู่นี่ว่ะได้ได้ได้
ไปใช่ครับ
คือแดงมาเดียวอ่ะอ๋อนี่เด้
สองครับ หนึ่งสองเรียบร้อยครับ
อ๋อติดตามนี่แหละค่ะ
อ้าวมือแรงเฮาอยู่ไสนี่
บ้านบ้านข่าเมืองเพียครับกุดจับ
โอ้อยู่กุจับ
ครับ
เอาคือได้มาซื้อแต่เช้าแท้ล่ะ
มาพักอยู่แถวนี้ครับก็มาซื้อกับข้าว
อ๋อ
ครับ ตลาดไทยอีสานเข้าไปทางในใหญ่อีหลีครับบ่รู้สิไปทางไหนเลย
<laughs>
ไปบ่เป็นเลย
นี่ไทยอีสานเนาะ
ครับตลาดไทยอีสาน
โอ้ไปถ่ายฝั่งนั้นมาเออแถมก็ได้ลูก
<laughs>
เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่นสิให้หัวหมู <laughs> บ่มีหม้องเฮ็ดเพิ่นสิยกหัวหมูให้เป็นหัวเลย
นี่กล้องนี้ครับ
เดี๋ยวสิได้ไปเฮ็ดกับข้าวเช้ากินครับมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกินเองครับมีเมนู
บ่มีเห็ดบ่
ผัดเผ็ดพวงไข่
ผัดเผ็ดพวงไข่แล้วก็
บ่มีเห็ดน่ะบ่
ต้มยำขาหมู
เฮ็ดมื้อใหม่ก่อนก็ได้ดอกมันหลายแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้เด้
เฮ็ด
เอาไม่บีเสีย
วีเสีย
ไม่บีให้
อันนี้แม่ อันนี้แถมให้ผู้ช่วยเด้อขอบคุณค่ะ
<laughs> ของแถมไข่แน่นบอกอีก
มา
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ไหมแล้ว
ทายกับน้อง ขอทายกับน้องกัน
ได้ครับ
ถ่ายถ่ายให้ป้าเดี๋ยวเร็ว
เร็วเร็วเร็วขอทายเนี่ย
ครับได้ครับ
อันนี้แฟนคลับตัวยงให้นี่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น้ำใส่นี่
บ้านคาเมืองเพียครับ กุดจับ
ลงไปของเขา
ปะยางตรงไปนี่นี่รถ
เที่ยงผัดผิดเขาโอเคแล้วเนาะ
ใส่อยู่ใส่เครื่องผัดเผ็ด
ใบกะเพราอันเด้
ใบกะเพราพริกมีแล้วบ่
พริก
พริกกระเทียมเอามีไป
กระเทียมบ่มี
กระเทียม พริกกระเทียม
แม่พะลูก
ข้าจะให้ไปประกวดได้แล้ว
ได้แล้วครบ
เดี๋ยวมาครับ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหมองทุกบอลครับมื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดครับ บ้านข่าเมืองเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ
เอ๊ะเขาไม่ไก่
ครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
จะทำไห่
ข้าวมันไก่
ขายข้าวมันไก่ไหมคะ
ข้าวมันไก่ไหมคะท่าน
เอาเจ้าของร้านบ่อยู่
วิ่งเอาตัวนี้บ่ ไก่ปกติ
ไม่จับบ่
เอาแบบไหนลูก
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าซื้อหมูปิ้งแล้ว เอาหมูปิ้งเนาะ
เอา